ซื้อ iPhone 13 ดีไหม คุ้มค่าหรือเปล่าถ้าจะเปลี่ยน ดีไซน์ iPhone 13 ทุกรุ่นยังมีดีไซน์คล้ายกับ iPhone สิบสอง แต่มีการย่อขนาดลอยบางลงเล็กลงกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับรูปแบบดีไซน์กล้องเล็กน้อย เพิ่มสีสันสดใสอย่างสีชมพูและสีน้ำเงิน โทนใหม่ๆเข้ามา วัสดุและขนาดยังคงเหมือนเดิม โดย iPhone 13 และ สิบสาม mini จะเป็นเฟรมอลูมิเนียม และกระจกหน้า Ceramic Shield ส่วน iPhone 13 Pro และ Pro Max จะเป็นเฟรมสแตนเลสที่สวยงามและทนทานกว่า หน้าจอ iPhone 13 iPhone 13 รุ่นใหม่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นิต ใช้งานกลางแจ้งได้ชัด ได้ขอบเขตสีมืออาชีพมาตรฐาน สาม พี รองรับจอแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น ซึ่งหน้าจอของรุ่น Pro จะเป็นหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หรือแบบ Promotion ซึ่งลื่นไหลกว่ารุ่นก่อนๆ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกเลยทีเดียว ที่มีการปรับหน้าจอและฟังก์ชันอย่าง Adaptive Refresh Rate ปรับจาก สิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อช่วยประหยัดแบตเตอรี่ด้วย สำหรับคนที่อยากได้ฟิล์มสุดพรีเมียมที่จะคอยมาปกป้องหน้าจอของคุณ นี่เลยฟิล์มสุดพรีเมียมจาก Everman ที่แข็งแรงขึ้น สาม เท่า กันแรงกระแทกได้ สาม เมตร ผ่านการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยมั่นใจได้เลย ที่สำคัญรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ดีไซน์บางลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีนวัตกรรมใหม่ Blue Light Cut การตัดแสงสีฟ้าออก ซึ่งตอนนี้มี Promotion Pre - Order ฟิล์มกระจกสำหรับ iPhone 13 Series ลดทันที สามร้อย บาท ดูรายละเอียดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ประสิทธิภาพ iPhone 13 ทุกรุ่นใช้ชิปเซตประมวลผลใหม่ Apple เอ สิบห้า ที่อัปเกรดความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลทั่วไป จี พี ยู เอ ไอ และการประหยัดพลังงาน อีกจุดหนึ่งที่ iPhone 13 แตกต่างจาก iPhone สิบสอง นั่นก็คือแบตเตอรี่ที่นานมากกว่าเดิม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง การถ่ายภาพ ในส่วนของการถ่ายภาพ ฮาร์ดแวร์ในตัวของ iPhone 13 และ สิบสาม mini มีสเปคไม่ต่างจาก iPhone สิบสอง และ สิบสอง mini เท่าไหร่ แต่จะมีการปรับปรุงเรื่องการประมวลผลประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในโหมดกลางคืน และมีการเพิ่ม Cinematic Mode สำหรับโหมดวิดีโอ ที่จะสามารถสลับโฟกัสระหว่างใบหน้าได้อัตโนมัติ สำหรับ iPhone 13 Pro และ Pro Max นั้น ยังมีกล้อง สาม ตัวเช่นเดิม แต่ใช้เซ็นเซอร์รับภาพตัวใหม่ที่รับแสงได้มากกว่าเดิม อีกทั้งยังมีการ Optical Zoom ได้เป็น หก เท่า และยังสามารถถ่ายวิดีโอ ProRes ได้ด้วยความละเอียด สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส โหมดถ่ายวิดีโอหายห่วงดีสุดๆ ราคา iPhone 13 ทุกรุ่น เปิดราคาในไทยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะรุ่น Pro แต่ iPhone 13 และ สิบสาม mini จะได้ความจุที่มากขึ้นถึง สอง เท่า โดย iPhone 13 mini ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 ราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 Pro ราคาเริ่มต้น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 13 Pro Max ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียว คุ้มไหมที่จะเปลี่ยน สำหรับใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด และ สิบสอง อยู่แล้ว แนะนำยังไม่ควรอัปเกรด เนื่องจากสเปคและคุณสมบัติต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันมากๆ หากเปลี่ยนมาใช้ iPhone 13 อาจจะรู้สึกไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ ส่วนผู้ที่ใช้ iPhone เอ็กซ์ เอส หรือ iPhone สิบ เอส ลงมา อาจจะเลือกอัปเกรดมาเป็น iPhone 13 ได้ เนื่องจากประสิทธิภาพและคุณสมบัติต่างๆ ในด้านการถ่ายรูปค่อนข้างมีความแตกต่างอย่างชัดเจน แน่นอนว่ากดติดตาม Apple Alert ได้เลย เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการ iPhone และคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple